Hi สวัสดีค่ะ ไหมเองนะคะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าที่มีคุณภาพและกำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันนะคะ นี่เอง แบรนด์ Mixa Bixu ของเราเองนะคะ สำหรับแบรนด์ Mixa Bixu นะคะ เป็นแบรนด์ที่เพิ่งจะผลิตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี้เองนะคะ แต่มีผลตอบรับจากลูกค้าทั่วประเทศเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ของดีใช้ดีมีคุณภาพจริงไม่จกตานะคะ ไหมเชื่อว่านักร้องหลายๆคนแล้วก็พี่ๆนางงามหลายๆคนก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวไหมเองอ่ะไหมว่ามันก็โอเคนะคะ สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวของเราแล้วก็ของเพื่อนๆทุกคนเลยนะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะก็เป็นพวกผลไม้นะคะ ดอกไม้เป็นสารสกัดจากดอกไม้แล้วก็ผลไม้ฟื้นฟูบำรุงผิวของเรานะคะ ให้กลับมาเต่งตึงแล้วก็สวยใสได้เหมือนตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นนะคะ ค่ะตั้งแต่ที่ไหมใช้มานะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ คุณภาพแน่นมาก แล้วก็ใช้แล้วผิวหน้าเราดีขึ้น เวลาแต่งหน้าเครื่องสำอางก็ไม่หลุดนะคะ แดดออกหรือว่าเวลาเราไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนว่าผู้หญิงทุกคนเวลาแดดออกเหงื่อออกเนี้ยเครื่องสำอางจะหลุด แต่ Mixa Bixu เนี่ยสามารถช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานได้ทั้งวันนะคะ ใครที่ซื้อไปแล้วนะคะ ใช้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีใช้กันนะคะ
ค่ะ และนี่ก็คือผิวหน้าของไหมนะคะ ก่อนที่จะใช้ครีม Mixa Bixu นะคะ และต่อไปจะเป็นวิธีและขั้นตอนในการใช้เซรั่มของ Mixa Bixu นะคะ เนื่องจากว่าเซรั่มของ Mixa Bixu นะคะ มีความเข้มข้นเป็นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้นะคะ แค่เพียงสามหยดนะคะ หน้าผากและแก้มทั้งสองแก้มก็เพียงพอแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้มือลูบนะคะ ลูบ ลูบพยายามลูบขึ้นนะคะ อย่าลูบลงนะ ลูบให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ลูบ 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 แล้วก็นวด นวด นวดนะคะ อย่าลืมนะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เราใช้เซรั่มแล้วนะคะ ก็ต่อด้วย night cream ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ night cream แล้วก็ทาหน้าผากแล้วแก้มสองข้างนะคะ แล้วก็ใต้คางนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ย เกลี่ยครีม night cream นะคะ ให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ พยายามนวดนวดนวดคลึงคลึงคลึงขึ้นนะคะ
ดูแล้วจะมีความแตกต่างระหว่างก่อนทากับหลังทาเลยนะคะ ว่าก่อนทาและหลังทาหน้าเราจะชุ่มชื้นและดูเปล่งปลั่งสดใสมากกว่า ตอนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะใช้ครีม Mixa Bixu อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ และหลังอาบน้ำจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับใช้ Mixa Bixu นะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ พอเวลาอาบน้ำเสร็จนะคะ มาทาครีมเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ ร่างกายได้พักผ่อน แล้วก็สมองได้พักผ่อน เวลาใช้ครีมแล้วนะคะ ครีมจะได้ทำงานได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ ผลที่ออกมาก็เป็นดังที่ใจเราหวังนะคะ หน้าใส หน้าเปล่งปลั่ง และหน้าเด็กขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Mixa Bixu นะคะ สำหรับ Mixa Bixu แล้วนะคะ ที่ไหมตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ แบรนด์ Mixa Bixu เพราะว่าไหมใช้มาแล้วนะคะ ซึ่งมันดีจริงนะคะ แล้วไหมใช้มาเป็นระยะเวลาเกือบหกเดือนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจให้ไหมได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งไหมเองก็เต็มใจและดีใจมาก เพราะว่าเป็นสินค้าที่ไหมใช้แล้วดีจริงนะคะ ไหมการันตีเลย เพื่อนๆหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนะคะ หรือว่านางงามนะคะ หลายๆคนเลย ใช้แล้วการันตีบอกว่าใช้ดีจริงนะคะ ถ้าอยากได้สินค้าทักมาหาไหมได้เลยนะคะ ไหมยินดีและพร้อมที่จะให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไหมตื่นแล้วเดี๋ยวไหมจะตอบแชทนะคะ สินค้าดีๆมีคุณภาพแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ